จมูกสวยมากซี่โครงที่เท่าไหร่ครับ คุณก็เข้าใจว่าดิฉันเอากระดูกอ่อนที่ซี่โครงของดิฉันมาใส่เป็นหัวจมูกไม่ค่ะ ไม่ค่ะ คุณเข้าใจผิดใส่ร้ายเกินไป จริงๆแล้วดิฉันใช้หมอนรถไฟนะแล้วมาสงกรานต์นี้ไม่อนุญาตให้ลางานนะ อันนี้บอสขอนะ ถือว่าเราต้องทำงานกันหน่อย เอาองค์กรเป็นที่ตั้งก่อน งานจะลาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่วันสงกรานต์เธอก็รู้ลูกค้ามันเยอะขนาดไหน ถือว่าพี่ขอนะทำงานมานานให้ความสำคัญกับองค์กรหน่อยตำหับเข้าใจพี่และเข้าใจบริษัทใช่ไหมเธออยู่ที่นี่มานานพี่ว่าเธอคงจะมีความรักบริษัทเข้าไปในหัวจิตหัวใจเธอบ้าง คือวันไหนลาได้หมดใน365ยกเว้นสงกรานต์ที่พี่ขอลำหับขึ้นตะกร้ายานวดหน่อยแหลงกับใครนั้นพี่ลีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดี มันก็พูดออกไปเหมือนมีอะไรมาลงประทับร่างทรงฉัน ขอ3ตัวตรงๆ คุณพี่ ช่วงนี้ไม่ควรซื้อเลยนะ ออกเบิ้ลออกอะไรโชว์เพนวันก่อนฉันเห็นผู้ชายมาไลฟ์เธอใคร เธอบอกฉันมา บางทีมันมีคนจ้องจะฮุบช่องอะไรเราต่างๆเนี่ยเราไม่รู้แบตจะหมดอีกแล้วอะแบตจะหมดอีกแล้วเนี่ย เธอโอเคนะ แค่นี้ก่อนนะฉันไปหาดใหญ่ก่อนนี่ฉันกำลังกลับหาดใหญ่ตอนเย็นมีอีก2งาน แต่วันนี้ยังไม่ได้ซื้อหวยตั้งใจจะไม่ซื้อด้วย โอเคนะคะ เพราะว่า ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆเธอ มันถูกยากดีทำอะไรที่หาดใหญ่ครับคุณข้าวฟ่างดิฉันรับงานไว้ที่นั่นค่ะ คืนนี้มีลูกค้า คอยอยู่ที่นั่น3คิว ไปเลยนะเธอฉันไปอาบน้ำก่อนฉันไม่ได้อาบมาหลายวันแล้วคืนนี้ไลฟ์อ่ะกับนุราเวียงวังที่หาดใหญ่ลาไปก่อนนะพี่พบกันวันนี้มาแค่จิบจิบให้อะไรมาฮะกาเล็กซี่คุณปลาวานเนี่ยต้องดูหน้าตาก่อนน่าจะรวยมากแน่เลยอ่ะปลาวานฉันขอให้เธอเปย์ไปเลยค่ะปลาวานปลาวานพันน้อยปลาวานปลาน้อยชื่ออะไรปลาวานปลาวานปลาวานปลาน้อยปลาวานพันน้อยปลาวานฉันขอให้เธอมีความร่ำรวยมากกว่าเดิมเป็น8เท่าพันทวีขอรับพรสัพพีติโยวิวานชานตุสัพพโรโคเตวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีขอให้ปลาวานรวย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 แล้วรวยอีกวันนี้ทันไลฟ์เปไปเลยขอบคุณนะคุณปลาวานดิฉันลาไปก่อนทุกคนนะปลาวานได้ยังไงเดี๋ยวฉันส่งเลขบัญชีไปใน inbox ได้นะบางทีของขวัญมันเข้าระบบไงเธอโอนตรงมาเลยนะโอนตรงมาดีกว่าเดี๋ยวฉันส่งบัญชีไปในอินตาบ็อกให้ส่วนตัวดีกว่าแบบมันไม่มีคนรู้ไงเรารู้กันแค่2คนเพราะตรงนี้คนมันจะเห็นเยอะเลยมันจะมีปัญหาเพราะคนเหล่านี้เขาพอนั้นแล้วก็จะไปพูดต่อเขาไปพูดต่อแล้วมันเสียหายเอ้าสวัสดีน้องบีมด้วยค่ะรู้สึกเศร้าต้องมาดูจุลีแล้วปรากฏว่าเศร้าหนักกว่าเดิมโอเคฉันลาไปก่อนเธอ